ให้ทุกคน อยากดูคลิปกันใช่ไหม ถ้าอยากดูคลิปกันแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์ซะด้วย ไม่งั้นผมจะตามไปหลอกหลอนคุณ เสียงอะไรอ่ะ ไฟมา เกิดอะไรขึ้นโจย คือว่ามีผู้บุกรุกนะ ไปดูหน่อยสิ ไปเลยครับหัวหน้า อ๋อ ไปเขาละ อะไรกันเนี่ย คนที่ทำลายประตูแบบนี้ได้ ไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว เพื่อนมาช่วยได้เหรอตัวเขียวมาแล้วเนี่ย มันถูกสาดจนตัวเขียวแล้วเพื่อนช่วยมาแล้ว เฮ้ยหุบปากไว้เจ๊ไม่ไปดูเอ้ย อ้าว โอ้โห เอ้ย เรามาช่วยแล้ว จิมมี่ไม่ต้องผิดหวังไป อะไรวะเนี่ยกำแพงที่สอง ยังไม่อีกเลย เฮ้ยอย่างนี้มันหยามกันชัดๆ เอาล่ะทีนี้กำแพงที่สองของเจ้าก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้เลยสินะ ทหาร จับมันไปเลย เอ้ย มันพึ่งทหารเนี่ยนะ ตัวเองไม่กล้าสู้เลย อย่างนี้เราไม่ควรเอาชุดเกราะมาใช่ไหมเนี่ย ไม่เราเอามาเผื่อมันมีระเบิดไง นั่นมันตัวอะไรนะ อะไรเนี่ยครับหัวหน้า ไฟลาม ไม่ มันจะไม่ติดไฟอ้อ ติดไฟเรียบร้อย ทุกคนติดไฟหมด ออก ทุ่ง อาหารสุดจะกาดของเราก็คือ จอห์นมี่ อะไรกับจอนนี่ โอ้ อะไรนั่นเนี่ย แต่มันสู้ลูกซองข้าไม่ได้หรอก คอยดูนะจริง ไม่เห็นโดนเลยแต่จอเล็กของเราอย่างนี้ ไม่เห็นแม่นเลย ลองดูนะลูกซองเขานี่ไม่พลาด ไม่เป็นไปไม่ได้จอห์นมิกของเราไม่เคยตายมาก่อน เราจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ โอ้ เอาล่ะเราไปหาจิมมี่กัน
เปิดไฟรถ
ไปหาจิมมี่กันดีกว่า
นี่
เอาไปหาจิมมี่กันดีกว่า
ไปเปิดไฟ
เราไปหาจิมมี่กันดีกว่า
นั่นพ่อมายัง
เราไปหาจิมมี่กันดีกว่า ละมาเลย เก็บไปเลย สมแสง เราไปกันสมแสง ครับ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  ยอ โอ้อะไรเนี่ย มันพูดอะไรวะเนี่ย พูดอะไรก็ไม่รู้ข้ามไปดีกว่า ย่าทหารจ้าข้ามาแล้ว นั่นมันทหารระดับ 1.5 นี่นะทหารที่แข็งแกร่งขึ้นมาระดับหนึ่ง เอาละตายซะ ไม่จริงหรอ สมศรีไหนนี่มันปืนพกนี่นะ หยิบปืนพกขึ้นมา เฮ้ยปืนพก ไม่เห็นเข้าเลย ไหนมาอ๋อ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงไม่เข้า ต้องยิงตรงขา โอ้ โดนแล้ว จอ จังหวะเนี่ยแหละจอหัว จอหัว โอ้ไม่โดน จอหัวกันคราวนี้โดน โดนเต็มเต็ม จอหัว ไม่เข้า ไม่โดน อ๋อ ตาย เฮ้ยเพื่อนฉันเจอศัตรูที่12 นาฬิกาด้วยแหละ นั่นศัตรู ผู้บุกรุกเข้ามา เฮ้ย ไงอะผู้บุกรุก มาดีหรือมาร้าย แต่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่ฝ่ายเรา นั่นมันจิมมี่นี่นะ แต่ทำไมไม่เหมือนเดิมเลย เอ้ย เอ้ยได้ยินใช่ไหม โอ้ มึงไม่ได้ยินเนี่ย มึงเข้าใจไหม ได้ยินหรือเปล่าเฮ้ย แรงที่เท่ากับของนกแบบนี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ แววแวว โอ้ อ๋ออันนี้มันอะไรเนี่ย เอว นี่แหละแรงที่แท้จริง แวว ตายหมดทุกที่เลย งอ เงี้ยว
พี่เปิดไฟหน้าบ้าน
โอ้ โอ้ ชีวิตใหม่โอ้
เปิดไฟหน้าบ้านไว้
ก็ตื่นกลับมาได้แล้ว
ได้ยินไหมพ่อกำลังมา
แต่แขนหักขาหัก ก็ โอ้ นึกออกมา หาช่วยคนอื่น ฉีด ฉีด ฉีดไปแล้ว โอ้ชีวิตใหม่ หัวหน้าของเรา สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีหัวหน้า เฮ้ย หัวหน้าตัวค้าง เอาละไปโจมตีกันทุกคน โจมตี ได้เวลาโจมตีแล้ว ฉีดกับทุกคนเรียบร้อย เอาละเราไปโจมตีหัวหน้า ตูม เงี้ยว เงี้ยว เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเชี่ย นั่น มัน SCP 173 อะไรนะ จ้องมันไว้เพื่อนจ้องมันไว้ฉันจะไปข้าง หลัง ฉันจะไปหาของ มา อย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตา กับพริบตา
กดติดตามชมตอนต่อไป เฮ้ม ตัดจบแบบนี้ก็ได้เหรอ ใช่ มันได้สักอย่างนะ ไปดูตอนต่อไปซะ